ดีครับยินดีเข้าสู่ช่อง S3kz นะครับก็จะมาส่งท้ายนะครับในพูดในส่วนของอาชีพ Assassin นะครับหลังจากที่เปลี่ยนเป็น High Class เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไร แล้วก็จะเล่นได้อย่างไรสำหรับคนที่เติมน้อย แล้วก็เติมกลางแล้วก็เติมเยอะนะครับเติมเยอะผมขอไม่ขอพูดถึงแล้วกันเพราะผมไม่สามารถมองออกได้นะครับแต่ก็คือถ้าคนที่เติมกลางๆ หรือเติมน้อยเนี่ยผมพอที่จะพูดถึงได้ยังไงก็ไปติดตามชมกันเลยครับ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
ก็เบื้องต้นเลยนะครับ พอเปลี่ยนคลาสมาแล้วสิ่งแรกที่ผมอยากให้เก็บไว้ก่อนเป็นอันดับแรกในแต่ละวันนะครับ คือ Valkyrie Blessing นะครับควรมีนะครับควรมีแล้วก็ไปรับไว้แล้วก็เก็บไว้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราจะไปลง dungeon guild นะครับมันจะเป็นในส่วนของช่วงกิจกรรมรายสัปดาห์นะจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณตอน1ทุ่ม ซึ่งเงื่อนไขคนที่จะลงได้นะครับ คือกิลของคุณนะครับจะต้องได้บ้านนะครับถ้ากิลคุณไม่ได้บ้านคุณจะไม่สามารถลงได้ แต่ถ้ากิลคุณได้บ้านเนี่ยนะครับคุณสามารถไปลงและทีเนี้ยคุณเปิด Valkyrie Blessing นะครับเปิดไว้เลยนะครับแล้วทีเนี้ยคุณก็จะได้ EXP มาจำนวนหนึ่งแต่ทีเนี้ยมันจะแตกต่างในกรณีที่คุณตีมอนปกติ แต่ทีเนี้ยถ้าคุณลงในดันคุณตีจบบอสเนี่ยคุณจะได้ EXP มานะครับเป็นจำนวนหนึ่งอันนี้นะครับผมก็ได้แคปภาพไว้นะครับขออนุญาตนะครับนี่ครับก็อย่างที่ผมไปลงไว้นะครับ Basic EXP เนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ 700,000นะครับถ้าคุณมีตี้ก็จะได้เยอะกว่านี้เนาะแล้วก็ได้ Job EXP อยู่ที่ประมาณ 901,000นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณเปลี่ยนคลาสมาแล้ว ผมแนะนำว่าให้เก็บตรงนั้นไว้ถ้าคุณมีกิลที่ดีนะครับคุณก็จะได้ job ประมาณ 900,000 ซึ่งตัวละครผมเองนะครับตอนนี้ของผมก็คืออยู่ที่ประมาณเลเวล14 ซึ่งผมใช้เวลาลงอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ 3-4 วันนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับก็ได้ประมาณ 14 job เลยเพราะหลังๆเนี่ยพอเรา level up มาแล้วเนี่ย quest เราจะไม่สามารถทำได้ปกติเราจะได้ job XP ผ่านการทำ quest หลักเนาะซึ่งพอเราอัพมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้ว เพราะฉะนั้นนะ EXP job หลักๆเนี่ยมันจะได้จากการที่เราลง dungeon ของกิลอันนั้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีกิลที่ได้บ้านเนี่ยจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา level up แล้วมันได้ EXP เยอะเนี่ยพอสมควรเนี่ยคุณก็จะมี point นะครับเอาไว้อัพ skill พวกต่างๆ ที่เข้ามาในอนาคตเนี่ยนะครับเพราะถ้าสมมุติคุณไม่ได้ทำแบบนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไป re skill เพื่อที่จะมาอัพ skill ที่จำเป็น แต่ละกรณีที่คุณมีบ้านกิลเนี่ยคุณก็จะมีแต้ม point มาไว้อัพ skill level สูงได้อีกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อย่าลืมนะครับ เก็บ trick อันนี้ไว้ด้วยนะครับ หรือใครที่ยังมีกิลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็พยายามถ้าเป็นผู้เล่น active ก็ไปหากิลที่ดีๆเขาอยู่ที่เขาได้บ้านเนาะวิธีเช็คนะครับ ก็กดคำว่ากิลไปเลย แล้วก็ไปที่ building นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิกดที่ wall นี้แล้วเราก็ไปดูเลยนะครับ ว่าอันเนี้ยถือครองฐานยึดมั่นเนี่ยเป็นกิลไอศครีมอย่างเซิร์ฟผมนะเราก็ไปดูว่าอ่ะไอ้นี่กิล Dirty ไอ้นี่กิลเซนไอ้นี่กิล Dirty เราก็ทักไปนะครับไอ้สามกิลเนี้ยแหละลองหาวิธีเข้าดูก็ลองทักไปหาเขาดูนะครับ ว่าเฮ้ยพอจะมีกิลว่างไหม จะทำยังไงบ้างให้ผมอยู่ในกิลด์นี้ผมเป็นผู้เล่น active อะไรก็ลองขอเข้าไปนะครับไปอยู่กิลด์เขานะครับอย่างน้อยคุณจะได้รับประโยชน์ตรงนี้แน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับอยู่กิลด์ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับคุณก็จะมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ โอเค พูดถึงแอดนะครับ แอดนะครับผมมองแล้วว่า มันสามารถเล่นได้2สายจริงนะครับก็คือแอดกาตาแล้วก็แอดมีดแต่เนี้ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ในกรณีที่เราเล่นเป็นสายฟรีเนี่ยนะครับคุณจะเต็มที่เนี่ยนะครับ หรือคุณไม่ได้เติมถึงขั้น VP 5เนี่ยคุณจะสามารถใส่การ์ดได้เพียงแค่4ใบนะครับ คุณสามารถใส่การ์ดได้เพียงแค่4ใบแต่ถ้ากรณีที่คุณแบบมีปีกแดงนะครับคุณสามารถใส่การ์ดได้5ใบคุณจะมีสล็อตมากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดไปเลยว่าคนที่มีงบกลางๆรวมถึงที่ไม่ได้เติม VP 5เนี่ย ในระยะนั้นเนี่ยผมมองว่าเล่นกาต้าดีที่สุดนะครับคุณเล่นมีดในกรณีที่คุณเอาไว้ตีธรรมดาถูกต้องไหม เอาไว้ฟาร์มมอนก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าเราสามารถเลือกมีดธาตุได้แล้วพอคุณตีมอนธรรมดาเนี่ย คุณไม่เสีย mana ถูกไหมแต่ทีเนี้ย อันนี้เอาไว้ฟาร์มพอนะครับไว้ฟาร์มพออันนี้พูดถึงเรื่องมีดอย่างเดียวนะสำหรับผมมองว่าเรื่องมีดเอาไว้ฟาร์มพอนะครับ แต่ที่ผมอยากให้เล่นจริงๆคือกาต้าครับถ้าคุณเปลี่ยนไป high class แล้วผมแนะนำว่าให้คุณเล่นกาต้าถามว่าเพราะอะไรไปดูครับ1นะครับ การเล่นกาต้านะครับข้อดีของกาต้าคือพูดถึงเรื่องขนาดกันก่อน ถ้าคุณเล่นมีดนะครับผม มีดของคุณนะครับจะตีขนาดเล็ก 100% ขนาดกลาง 75% แล้วก็ขนาดใหญ่ 50% นะบอสส่วนมากเนี่ยจะมีขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับตัวบอสนะและแน่นอนครับถ้าคุณอยากเล่นเป็นสาย PVP คุณจะเล่นขนาดกลางไม่ได้เพราะว่าคุณเล่นมีดตีขนาดกลางเนี่ยคุณจะเหลือ damage เพียงแค่ 75% แต่ถ้าคุณใช้กาต้านะครับคุณจะตีคนอยู่ที่ 100% มันจะดีกว่าแล้วก็บอสก็ขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับเห็นไหมว่าอันนี้175 50อันนี้75 175แปลว่าถ้ามองแล้วนะครับ ไอขนาดเล็กกับกลางระหว่างมีดกับกาต้าจะสลับกันเนาะ100กับ75 100กับ75นะแต่ขนาดใหญ่เนี่ยกาต้าจะตี75ซึ่งมีดจะตีเพียงแค่50เพราะฉะนั้นเนี่ยมีดเนี่ยจะตีขนาดใหญ่ไม่ work แต่พูดกันตามตรงมีดจะตีขนาดใหญ่ไม่ work นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำให้สล็อตที่ผมบอกไปเนี่ย การที่คุณแบบอยากตีทุกขนาดแล้วคุณอยากเล่นมีดเนี่ยคุณจะต้องเสียสล็อต1สล็อตแน่ๆสำหรับการ์ดเดรกนะครับเพื่อตีขนาดกลางไอ้ตีทุกขนาดเข้า 80% นะครับก็ตามเอฟเฟกต์การ์ดเดรกเลยนะครับถ้าคุณต้องเสีย1สล็อตไป เห็นไหม ในกรณีที่ไม่ได้อัพดาวนะครับคุณจะต้อง ตีทุกขนาด 80% คุณเสีย1สล็อตเท่ากับว่าถ้าคุณมีเพียงแค่4สล็อตเนี่ย คุณจะเหลือไอ้การ์ดที่เวลาคุณไว้โยกเนี่ยนะครับมันจะเหลือเพียงแค่3ใบเวลาคุณไปตีมอนตามสถานการณ์นั้นๆอย่างเช่นคุณไปตีอย่างอันเนี้ยผมไปตี Element Realm เนาะก็จะต้องใส่ธาตุ Earth ตี Orc แล้วก็ตี Demi-Human เพราะว่า มันเผ่า Demi-Human ไง แล้วก็เป็นของ Orc ด้วยนะครับแล้วก็เป็นธาตุดินด้วยก็ต้องใส่การ์ดพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้รีด damage ได้สูงสุดมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงเชียร์ว่าสำหรับตัวผมเองแล้วผมมองว่ากาตาดีที่สุดสำหรับคนที่กลางๆ ถึงน้อย มันจะทำให้ตัวละครไปได้ในระยะยาวแต่ข้อดีของมีดอย่างที่ผมบอกไปครับข้อดีของมีดคือ มาเล่นมีดธาตุได้ครับมันได้ damage จากธาตุนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปชั่งน้ำหนักเอาแต่สำหรับผมผมมองว่ากาตา ต่อไปนะครับเป็นเรื่อง skill ครับการที่คุณเล่นกาตานะครับ ถ้าคุณใช้กาตาเนี่ยคุณจะเพิ่ม PTK ก็คือจาก skill กาตา Mystery นั่นเองนะครับแล้วก็ Sonic Bow เนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ เป็น damage ที่ค่อนข้างสำคัญในกรณีที่อย่างที่ผมบอกไปว่ามันค่อนข้างที่จะ work พอสมควรเลยนะครับแต่ทีนี้มันจะไม่เหมาะกับการตีคนเท่าไหร่ ทีนี้แหละนะครับการที่คุณเล่นกาตาเนี่ยนะครับเมื่อใช้กาตา PATK คุณจะเพิ่มขึ้น 10% นั่นหมายความว่าถ้าคุณเล่นกาตาเนี่ย PTK คุณจะสูงกว่าสายมีดในกรณีที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรPTK พื้นฐานเนี่ยคุณจะได้เพิ่มไปเลย 10% เพราะว่าถ้าคุณถือมีดปุ๊บคุณใส่อันเนี้ย passive เนี่ยจะไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นกาตาเนี่ยถ้าคุณใส่เนี่ยเข้าไปเนี่ยคุณจะได้ PTK เพิ่มอีก 10% นะครับไอ Meteor เนี่ยไม่ต้องใช้หรอกผมมองว่ายังไม่ได้ลองใช้แต่ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยว่าความเก่งของแอดเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Assassin เนี่ยข้อดีของมันคือ ทำ damage ต่อศัตรูที่ติดสถานะ Poison เพิ่มขึ้น 30% พูดง่ายๆคือตีแรงขึ้น 30% แค่พิษ แค่ศัตรูนั้นติดพิษเราจะตีเขาแรงขึ้น 30% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกๆที่เราพยายามทำพิษกันเนี่ยนะครับมันจะติดปัญหาตรงที่ พิษเนี่ยเราจะอยู่ได้10วิหรือการที่เราใช้ Enchant Poison เนี่ยจะทำให้ศัตรูติดพิษได้20วิซึ่งศัตรูมีโอกาสตีแล้วมีโอกาส 6% ที่จะติดพิษนะครับแล้วบางทีศัตรูทำต้านพิษมานะครับ พิษเราก็จะหายไวอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยพิษมันก็จะอยู่ได้ไม่นานเห็นไหมว่า cooldown 45 วิแต่พิษเราอยู่20วิมันก็อยู่ได้ไม่นานมากเพราะฉะนั้นเนี่ย passive skill เนี้ยจะอยู่ได้ไม่นาน แต่พอเราเปลี่ยนคลาสมานะครับ แอดได้ skill นี้มาครับ Enchant Deadly Poison นะครับเป็น skill พิษเหมือนกันแต่จะไม่แสดงเป็นธาตุพิษแต่มีโอกาสตีศัตรูแล้วติดพิษ งงไหม ก็คือจริงๆแล้วเราตีออกเป็น neutral แต่พอเราตี มอนไปเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เขาติดพิษคล้ายๆของ skill นี้เลยครับ แต่ทีนี้ เราจะทำให้เขาติดพิษได้ ซึ่ง skill นี้นะครับ cooldown 45 วินาที แต่พิษ แต่ ตัว passive skill เนี้ยอยู่ได้นาน 60 วิ และสถานะ Poison มีผล 10 วิ มีโอกาส 51%เข้าสู่สถานะ Poison สูญเสีย HP เร็วกว่าปกติ ซึ่งเวลาผมตีเนี่ย มันจะเขียนว่า Strong Poison เดี๋ยวผมไปลองตีให้ดูนะครับ ปึ๊บ ผมกดแล้วนะ แล้วผม Sonic Bow ไป นี่ครับ มันจะเขียนว่า Strong Poison ครับ Fatal Poison ก็คือแบบ พิษสุดท้ายแล้วอ่ะ เออ มันคือพิษที่ดีที่สุดแล้วของแอดนะครับ ข้อดีของมันอย่างที่ผมบอกไปทำให้ศัตรูติดพิษ แล้วเราตีขึ้นแรงขึ้น 30%แล้วถ้าคุณมีเสกนะ คุณขยันที่คุณมีเสกในตี้เนี่ย คุณให้เสกอะนะครับ มาเคลือบธาตุให้เคลือบธาตุไฟธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำมาเคลือบธาตุให้ แล้วคุณก็จะตีธาตุได้เหมือนสายมีด เพราะฉะนั้นอ่ะผมเลยถึงบอกว่าแอดกาตาผมมองว่าเก่งกว่ามีด นะครับสำหรับสายกลางๆ หรือน้อย จริงๆ ผมมองว่าในสุลต่านผมก็เคยเห็นคลิปเหมือนกันนะว่ากาตาก็แรงเหมือนกันนะครับ ไม่แย่ แล้วผมมองว่าอย่างที่บอกไป ถ้าคุณเล่นนะครับสายทั่วไปแบบผมเนี่ย คุณสามารถใส่การ์ดได้เต็ม steam เลย ใส่ Earth Earth ใส่คือแบบชนะเผ่านั้นๆ คุณตีตัวไหน คุณใส่การ์ดอันนั้นไปเลย คุณตีตัวไหนใส่การ์ดนั้นไป คุณจะรีด damage ได้สูงมากนะครับ และสุดท้ายเลย ผมไปลองมาแล้ว แม่งทำให้แอดเนี่ย แม่ง PVP เก่งขึ้นเลย จากตอนแรกแม่งเหมือนเป็นแมวเข้าไปข่วนนะครับ skill Soul Breaker ครับ ตีด้วยระยะอันทรงพลังเนี่ย ก็คือไม่สน def ของศัตรูเนาะ ผมลองไป Soul Break ใส่คนมานะครับ ผมจากตอนแรกอะ่ะ ผมไปข่วนเขาอะดอกละ2,000 3,000แต่ทีเนี้ยผมลอง Soul Break เข้าไปอะเฮ้ย ผม Soul Break ดอกละหมื่นมี15,000บ้าง ถ้าเจอแบบเหล่ากีกี้เหล่าเด็กเนี่ยผม Soul Break 20,000ถ้าสมมติทีเดียวกันอ่ะมีเข้าได้แน่10,000เลือดก็ประมาณ200,000 Soul Break 20ทีก็ตาย แต่ทีเนี้ยอย่างน้อยๆแอปไม่ต้องเอาตัวเข้าไปถู คุณเคลือบพิษนะครับ คุณเคลือบพิษ Soul Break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  ติดพิษเมื่อไหร่ ก็แรงขึ้นอีก 30%ผมเลยมองว่า แอดอะครับ กาตาจะไปได้ไกลกว่า ด้วยกรณีที่สมมติถ้าคุณจะเล่น PVP ด้วยตีมอนด้วยก็ได้ ทุกอย่างดีกว่าหมด คุณไม่ต้องลงทุนถ้าสมมติเซิร์ฟคุณข้อดีของมันคือถ้าเซิร์ฟคุณเนี่ย การ์ด deck มันถูกก็โชคดีไป แต่ถ้าคุณไม่มีงบเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปเสียตังค์ตรงนี้ครับ5,000เพชรกี่พันเพชรแล้วแต่เซิร์ฟคุณนะ คุณไม่ต้องไปเสียเพชรคุณไม่ต้องไปเสียสล็อต นะครับ ยิ่งในกรณีที่คุณเล่นมีดบางครั้ง คุณถึงขั้น อาจจะต้องซื้อการ์ด Double Ganger เพื่อเพิ่ม move เพิ่มSPD ให้ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณยืนพื้นไปทำ2ดาวทั้งคู่ไอ้นี่ก็ตีขนาด100นี่ก็ตีเร็วขึ้น ทีนี้พอคุณทำไป คุณเสียไป2สล็อตสมมติคุณสล็อตเต็มด้วยนะ คุณเสียไป2สล็อตก็เหลือแค่3สล็อตเท่านั้นที่คุณจะใส่การ์ดพวกนี้ได้ เริ่มมองเห็นแล้วหรือยังว่าถ้าเสียเยอะก็คือเสียมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่ากาตาดูแล้วเก่งกว่า แล้วผมก็ลองอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย แล้วกาตามันจะตีธรรมดาไม่ได้หรือ นี่ผมทำให้ดูครับ ผมเหลือไว้อยู่ประมาณ3นาทีนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เดี๋ยวผมกดอาหารให้พร้อมก่อน ผมกด SPD พร้อมนะ อาหาร SPD ผมว่าเดี๋ยวยังไงทุกคนน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ ผมให้ดูตัวละครผมนะ กาตาผม SPD อยู่ที่ประมาณ 299 หน่วยนะครับอ่ะ ทีนี้ไปลองไปตี Element ให้ดูครับ เอาเป็น Element 3 แล้วกันนะครับ ผมให้ดูนะครับ ตี Orc Archer ครับ เป็นไงครับ เป็นไง ผมเปิดเสียงให้ด้วยอ่ะ เป็นไงครับ พอจะเห็นภาพไหม ก็อย่างที่บอกไปครับว่า เห็นไหมว่ากาตาก็ตีธรรมดาได้ แปลว่าในอนาคตต่อให้คุณเล่นนะครับ ต่อให้คุณเล่นสายมีด SPD คุณสูงจริง กาตาไม่แย่ครับ ในกรณีที่คุณอยากฆ่าคน ขนาดก็ 100% เหมือนกัน คุณไปเน้นการ์ดอื่น ก็อาจจะดีกว่าก็ได้ อันนี้คือผมพูดถึงนะ ผมไม่สามารถก้าวล่วงอะไรในระดับสุลต่านได้ แต่ผมมองว่าสำหรับสายฟรีแล้ว มันเหมาะสมมากในการที่คุณจะเล่นกาตาทำทุกอย่างแล้วจบ ถูกต้องไหม ทำทุกอย่างแล้วจบ ถ้าคุณอยากเน้นบอส คุณจะต้องทำเคลือบพิษตอนไหนอะ คุณก็แค่ไปตี world boss เพราะฉะนั้นคุณอาจจะทำเสกมาก็ได้ หรือคุณมีเพื่อนเล่นเสกให้เพื่อนเคลือบให้ก็ได้ ยอมเสียเงินให้เขาเติมให้เขาบอกเอ้ยมึง ฝากเคลือบให้หน่อย ฝากเคลือบให้หน่อยดิอยากได้เคลือบธาตุไฟอ่ะอยากตีมอนธาตุดินแรงๆอ่ะเคลือบให้หน่อยได้ไหม3 นาทีอะไรเงี้ยถูกปะ เราสามารถทำตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ากาตาผมมองว่า เล่นได้ครับ เล่นได้ยาวๆเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เล่นมีดเห็นไหมว่ากาตาก็เล่นตีธรรมดาได้ครับ ไม่ได้แย่เลย แล้วอย่างสุดท้าย skill Soul Break เนาะก็อย่างที่บอกไป ทำให้แอดเก่ง ขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ก็สำหรับตรงนี้ ผมพูดถึงการอัพ skill ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าคลาสหนึ่งก็อัพ double attack ไปในกรณีที่บางครั้งคุณจะใส่มีดในการฟาร์มจำเป็นที่จะต้องตีมอนขนาดเล็กเนาะก็ใส่ double attack อัพ10ไปนะครับ hiding improve ตามนี้นะครับ Envenom เนี่ยจริงๆ อัพ1ก็ได้เนาะแล้วก็เอาอีกสัก6 point เนี่ยไปเป็นปลาหินนะเอาเผื่อไว้ PVP ไว้ stun ศัตรูนะครับ ส่วนคลาส2นะครับก็ผมแนะนำว่าตรงนี้อัพ1ไปก่อนเนาะ Sonic Bow อัพ10 อันนี้ 1 แล้วก็อันนี้ 10สำคัญเนาะแล้วก็ตรงนี้ไล่ 1 1 1 1 มาให้หมดนะครับ ถ้ายังไม่เน้น PVP อัพตัวนี้ให้เต็มก่อน Enchant Poison นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นถ้ามีเริ่มแล้วก็เริ่มไปอัพ Soul Break แล้วก็เริ่มมากลับมาอัพ Gata Mystery เพิ่มเอาค่า PTK เพิ่มขึ้นเนาะ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมว่าคุณเล่นแอดเนี่ย อย่าลืมว่าต้องเสียเงินตรงนี้ด้วยนะครับ ในกรณีซื้อ Poison Bottle เนาะก็ 1,000 นะครับ ใช้ได้ 1 นาทีนะครับ ถ้าสมมุติลองคิดง่ายๆว่าคุณเปิดบอทไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงอ่ะก็จะใช้ประมาณ 60 ขวดก็เงินประมาณ 60K นะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเปิด 24 ชั่วโมงเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ก็จะเสียเงินประมาณ 12M กว่าๆเฮ้ยไม่ใช่ 12M 1M 2 1.2M นะครับ ก็เล่นแอดก็ระวังด้วยครับ ระวังระวังหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้สรรให้ดีๆว่าเอ้ยช่วงเวลาไหนที่ต้องใช้ช่วงเวลาไหนที่ไม่ต้องใช้ก็จัดสรรให้ดีๆนะครับสำหรับตรงนี้ผมมองว่าแอดสำหรับผมแล้ว ผมขอแนะนำแค่สำหรับสายเติมกลางหรือค่อนข้างที่จะเติมน้อยนะครับว่า เล่นกาตาสำหรับผมแล้วคือดีที่สุด ในตัวผมเองนะครับ ก็อาจจะมีคนบอกว่าเล่นมีดดีกว่าก็ จริงก็แล้วแต่นะครับ แต่ในความคิดเห็นของผมแล้วผมมองว่ากาตาดูแล้วเหมาะสมทุกอย่าง นะครับ ดีกว่ามีดแน่นอนนะครับ สำหรับสายทั่วไปนะครับ โอเคครับ ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า หรืออาจจะเป็นเกมอื่นนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย